สวัสดีค่ะ ตลาดพุ่มพวง บ่เคยแวะจักเทื่อ
บีบแต่อยู่คนบ่เห็นคนก็ไป
มีอะไรขายบ้างคะ
<laughs>
ทรงทาดีนะ
เฮ็ดโลละหกสิบ
มียังแน่นี่นะ ของสดเป็นยังไง
ของสดเลยกุ้งเบิดไปแล้วเหลือข้างมึก
ปลาขายดีเนาะ
น่องไก่
เลาะไปฮอดไสนี่
เลาะลงหอยบันดงมือนี่
อ๋อ ก็สิขายดีเนาะ
แม่นเขาได้ขายได้เขาเลาะนะ
เออ เป็นความคิดที่ดี ขายได้อะไรเนี่ยนะ
อันนั้น ให้โลสี่สิบพันมือนี่
เงินบาทได้สะ
ให้หกสิบบาท
เอาได้โลนึงสบายกิน ปลานิลเต็มหนองจะกินปลา เอาโลนึง ก็จะได้กำไรหลายเนาะไปตะลุย
พอได้อยู่ได้คันเขาเลาะแล้วของมันมันเบิด
บางคนเขาก็บอกอยากไปตลาดเนาะของแบบว่า
คนละหมอกละไม้นะยกลังมาสองมือเบิด
ผ่านมาบัดของขาดอยากกินนั่นอยากกินนี่พอดี ยามปลายามปลาขึ้นกับปลาไปขายนำเนาะ
แม่นยามปลาบ้านเขาขึ้นจะไปขายแถวนาจีคนสมง
โอ้โหเห็นใจราคาดีแล้วปลาสะอีปลายังขึ้น
ปลาซีมันยังบ่พอกันเนี่ยนะแถวของจะกินมันยังบ่ได้กินเลย
ปลาหยอกปลาอย่าง หารับซื้อไปเลยละเอามาพริกถุงหนึ่ง
พริกแดงหรือพริกเขียว
ตลาดพุ่มพวงจ้าคันแรกนะแถวนี้ที่มีคนขายแบบนี้นะคะไม่มีนะคะที่ผ่านมา
อันนี้โลขีดปลายเด้อเจ็ดสิบหมูก็ยังเลี้ยง
หมูก็ยังเลี้ยงอยู่บ่ โอ้ยเอาสุอย่าง
เลี้ยงกับบหลาย บักพริกแดงพริกเขียว
ปัดไอ้รถได้สับได้ออกงานรถดุ
บ่จอดไว้
หมดยามมันบ่
เอาพริกยัง
พี่แกง ปัดหอดยามมันบ่
บ่มีคนเฮ็ดนี่แล้ว
เอาเอาละขออะไรทางหลาย
ก็มาลองเฮ็ดอันนี้ของคนกินหลายอันนี้พวกลูกชิ้น น่องไก่หมูก็มีเด้อหมูสดๆเด้อเขาเสิร์ฟเช้าๆ
นี่เอามักแตง
ข้างหน้า บักแตงน้อยหรือบักแตงใหญ่
มักแตงใหญ่เอาไปตำ
อ่ะ
อะไรอีกล่ะ ตลาดพุ่มพวงนะคะ
ม่วง ม่วงบ่กินบ่
มีทุกอย่าง ฮะ
ปลาบักม่วง
ม่วงยัง
นี่ม่วงแก้วก็มี ถุงละสิบพันสองหน่วย ผักกาดซ้อม งามอยู่งาม
เอาดอกผักกาดซ้อม
งามมื้อเช้านี่
มันซ้อม หอมหัวใหญ่ถุงหนึ่ง เอาหอมหัวใหญ่
อืม
แล้วก็พอ ผมมีเงิน
ก็บอก บ่เห็นคอยไปตลาดเดี๋ยวนี้
พอคอยได้ไป
ไปคันกินกุ้งกินเมืองน่ะมามาหาเด้อ
กิน กินปลาเนี่ยน้องโลตะได้ขายกุ้งนะ
กุ้งโลสองร้อยหกตัวงามถ้ามันบ่งามก็อีกราคาหนึ่ง
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้อันนี้โลปลาเนี่ยเจ็ดสิบ
ลายบ่ป้าน่ะป้า
หลายหันแล้วแต่เป็น
ปนินมะ
สิบเก้าสิบ
แม่นเฮาขายบันได้เบิดเฮาปะสิปะไปนั่นแหละ
ร้อยสี่สิบ
เมื่อนาไปแจกร้อยห้าสิบโลจักบะ
ร้อยสี่สิบบาท
ได้ได้ขายออกไปประมาณหลายอยู่ดอกได้เงินประมาณสามสี่หมื่นนี่แหละ
ได้แล้วว่าค่าปลาค่าอาหาร
ยังยังไม่ได้ลงทุนตัวปลามันก็ยังเหลือหลายอยู่
แม่น
แล้วว่าเขากลัวแล้วบอกกินอาหารแล้วเขาหยุดปัญญาสิปะไว้อย่างสี่แหละให้มันใหญ่
พวกพี่น้องก็กินอยู่นี่
จักบาทก็
ร้อยสี่สิบ เฮ้ยน้องก็กินอยู่นี่นี่ละวะจะเห็น <laughs> ไอเรือไปก็ไป อันนั้นไปกินป้ลา
โอ ยพี่ดอกเอ้ย ขับบุเคยแหวกกระต๊อบน้อยแหวะแน่เพื่อนหลังน้อยๆนี่
ใช่ต้นมัน
ตอนแรกก็
ร้อยสี่สิบ โอเค
โอเคค่ะ
เป็นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดเดี๋ยวนี้
กะล่ำกินบ่เนี่ย
ปลูกทุกอย่างมะเขือเทศ
คนบ่มีเวียกสั่งจะเฮ็ดสั่ง
มีเบิร์ด ผมวิเวียกกับปลูกปลูกต้นไม้ปลูกทุกอย่าง
เฮ็ดคลิปเฮ็ดเดี๋ยวนี้
แต่พี่อย่างนอกจากปลูกอยู่ผู้เดียว
บ่
ปลูกกับเงา ตามภาษา
โอ้ย
แวะ
มียังเห็ดกับเฮือนกันเราคาราโอเกะ
แต่เพิ่นมือเลยผ่านลงมาเพิ่นสิพาไปตลาด
เบิ่งได้เงินเพิ่นติดกล้องวงจรปิดไว้จักมุม
สู่มุมแอร์ก็สู่มุม ขายบกวักในแอร์สู่มุม
เออ
เฮ็ดน้อยเฮ็ดน้อยมีเบิดคนแนวตบ
น้อยน้อยกระทัดรัด น้อยน้อยมีสุยางคาราโอเกะก็มี มีเปิด ก็คาราโอเกะมีฮอตเอมีเปิดทุกอย่าง
ในเรือนนี่ได้
เอออยากเข้าไปเบิกวะ มีเบิด น้อยครับก็อยู่ผู้เดียวเนาะมันจังบ่เหงา
แม่นบ่
กลายเป็นมีบัตรสุยางหันแล้ว
โอ้
จะบ่เหงา
รู้รู้รู้ หนักกว่ายุโรปอีกอันนี่นะ
<laughs> อยู่คนเดียวจะบ่เหงาเนาะ
สายบ้านยุโรปมาเบิ่งในโซฟาเพิ่นน่ะ อืมแต่พ่อจะติดม่านแอร์ข้างในโอเค
โอเคขายดีๆคือเป็นตะรวยเอาเอาหลายอย่างบ่จักหลุดตุ๊ดบ่จัก
ลองเบิ่งลองลองเฮ็ด
เออ
บัดยามหลุดดินได้ซะ
ให้ขายดีได้ ฮะ
ฮะ
บัดยามดุดดอกดุดดินบ่ได้ดุดบ่
รถบ่ได้ไปบ่ได้ออก รถมัน
ตัวตัวอยากเกยบ่
รถมันหลายบ่แพ้รถน้อยเขา
ตัวตัวอยากก็
รถมันเปลืองน้ำมัน
รถใหญ่
เดี๋ยวมันใหญ่
โอ้ยนี่ก็ซ้ำสิเอาแล้วล่ะ
ลองเฮ็ดรถตลาดพอได้กินได้ใช้กินอยู่นี่นี่ ล่าลุงกะอยากยังก็ได้กิน
ฉันสิไปแย่งอาชีพเธอกับเธอมาบอกฉันแบบนี้นะ
โอ้
ไปคนละเส้นบ่ ฮะ ฉันมีรถแล้วนะจะแยกอาชีพเธอนะ ไปเป็นคู่แข่ง
ไปที่เหตุนะ
เฮ็ดเอ็กก็ได้ก็อยากก็อยากเห็น ผมมีผู้ซอยอยู่แล้วผู้เดียว
ไปเด้อไปเด้อขอใจหลาย
เจ้า ไอ้ รถตลาดอีกคันแรกของโซนนี้นะคะ เป็น เป็นลูกของน้องพ่อ เป็นพี่น้องกันและพี่น้องให้ลูกของน้องพ่อ จากใจที่เคยเอื้อมและ หาซ่อมท่อต่อก็ นี่แหละค่ะเฮ็ดเองค่ะปกติมันใส่ท่ออันนี้ลูกมานะก็มาใส่ท่อเดี๋ยวเอาค่ะนี่ค่ะ หันออกคือซี่ ฝนบ่ตรงเสียบเดียวแต่บ่ตรงแต่แรก นี่ ยายก็บ่ตรง นี่ก็เฮ็ดเองเลยค่ะสออย่าง ปาล์ม คอกขี้หมูยังหมุนเอามาใส่ผักแหละค่ะอยู่แต่กับผักกับหญ้า ยังหาว่าข่อยให้ทรงให้โซเว้าใส่เว้ายุ่งเว้ายาวแค่คนมักสวยมักงามพี่น้องเอ้ยก็จังซี่แหละ มักต้นไม้ เอาจริงๆพอได้สิเป็นบ้าคือข่อยที่ไอ้ เป็นบ้าปลูกต้นไม้ แถวบ้านข่อยที่พอได้เป็นบ้า ที่ผู้เดียวปลูกต้นไม้เต็มที่เต็มแดน ทุกอย่างเดี๋ยวข่อยใส่ข่อยใส่ราคาถูกที่สุด ขนาด อันนี้ก็เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเองหมดเลยค่ะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแค่หมักปลูกต้นไม้ หลอดไฟเนี่ยก็ซื้อราคาถูกๆหลอดละห้าสิบบาททุกอย่างต้องซื้อเป็นของถูกๆแล้วก็ไปเฮ็ดเอง โอ้โหเจ้าก็สั่งกะว่าให้ค่อยเนาะ คอยอยู่กับธรรมศาสตร์ของข่อยดีๆแล้ว บ่ค่อยได้ไปหาหมู่ดอกอยู่กับป่าอยู่กับหยังแล้วกัน เดี๋ยวนี้ก็แบบว่า เซฟค่าใช้จ่ายแบบว่าเลี้ยงปลาหลายอย่างพี่น้องค่าใช้จ่ายเยอะลดกันทั้งปี แบบว่า ต้องเซฟค่าใช้จ่ายหลายอย่างหลายแนว ก่อนพี่น้องค่ะเราอย่าผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่กับคนเฮากับบางทีก็ตามกัดตามว่าโพดเนาะ ขนาดอุตส่าห์แบบ บ่ไปสุงสิงบ่ไปอีหยังก็ได้เด้ อยู่ก็ก็แก๊กๆไปแบบเสียละ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีเด้อ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า ท่อแตกอีกแล้ว ท่ออันนี้ไหม นี่มันแตก ท่อไอ้ระบายไอ้ ระบายไอ้นี่นะ ก็เลยสี สีใส่เป็นท่อเอา ทำเองนะคะ กี้ที่ตลาดพุ่มพวงพี่น้อง เป็นลูกของน้องพ่อเป็นพี่น้องกัน มีทั้งรถดุดมีทั้งทั้งเลี้ยงหมูทั้งขายตลาดสะออนพวกมาดูก็ว่าข้าเจ้าก็มีคนพาเห็ดกันใส่ก็เห็ดก็เห็ดผู้เดียวก็เห็ดบ่ได้แล้วเสียต้องทำเป็นทุกอย่างนี่ก็ต้องทำเองนะคะหมุนเข้าไปในไปเลยพี่ดอกเอ้ยสองซับเถื่อได้สองวันนี้เพิ่นเออเพิ่นเคยขายของอยู่ไอ้เคยขายของอยู่ไทยนะพี่น้องเพิ่นก็ขายของอยู่ไทยจนได้เฮือนได้ซ่านได้ขายผักอยู่ไทยกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านไปดาวน์โหลดมาเฮ็ดอยู่บ้านนางน่ะเก่งนะคะขนาดกล้องจอยังไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ตั้งเองจ้างให้เขาต่อสายไฟให้ซื่อๆเราต้องทำเป็นทุกอย่างเพราะเราอยู่คนเดียว นอกจากยกหนักอีหลีแล้วยกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแขนซ้ายเนี่ยยกของหนักบ่ได้มันขนาดลกหญ้าซื้อยังกิยังนี่เพราะว่าไหล่มันหลุดไหล่หลุดตั้งแต่พุ่นครับอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยสิเว้าเรื่องข่อยก็ถ่ายคลิปของข่อยก็จ๊อกแจ๊กไปตามประสาข่อยเลยพี่น้องมีคนเบิ่งบ่เบิ่งก็ถ่ายข่อยทำใจแล้วบ่ข่อยบ่ได้มีรายได้จาก YouTube ข่อยก็ถ่ายแต่ว่าพอมีคนแบบว่าเพิ่นบางคนมันก็อยากเบิ่งหาคนสิบคนก็สร้างข่อยก็อยู่ตามประสาข่อยนี่ล่ะเลี้ยงปูเลี้ยงปลามีคนตามกัดข่อยไหมแต่ก็บ่อยากตอบปะต่อเถียงดอกพี่น้องบ่อยากอันนี้นางไฮโซไฮโซไออะไรวะที่ไทยมีเยอะแยะยูทูบไฮโซไฮโซใครเขาจะอยากดูเธอเธอดัดจริตไฮโซไฮโซขอยไปไฮโซตอนได้เพื่อนกระทบกระตบเห็ดสวนสุมือก็ยังว่าข่อยไฮโซหัวหยุ่งบ่ต้องเรียกเห็ดสวนเห็ดสวนสุมือก็ยังว่าเฮาไฮโซเออไฮโซเขาเห็ดสวนติค่ะเห็นเฮากินข้าวใส่ซ้อนใส่ซ้อนกินนั่นนะกินข้าวเจ้าบ่ให้ใส่ซ้อนสิใส่หยังคะสิหยุมหยุมเครือดีบ่ค่ะบ่แม่นคนในอันนั้นใดสิได้หยุมกินพ่อแม่พากินก็ใส่ซ้อนอยู่แล้วนอกจากกินข้าวเหนียวจึงหยุมใส่กระปั้นเพราะว่าข่อยกินข้าวเจ้าข่อยกินแต่ข้าวเจ้าจ้าข่อยมักกินข้าวเจ้าข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยมันมักง่ายแบบว่าหุงแล้วกินโลดไฮโซใส่ช้อนช้อนก็ต้องแบบกับคนมันหมักสวยงามมันก็บ่ได้แพงเพิ่อถือกว่าไอ้พลาสติกอีกเพราะว่าไอ้จางก็ปลอดภัยกว่าอีกซ้อนก็บ่ได้แพงด้ามละห้าบาทแค่คนหมักสวยหมักงามตกแต่งบ้านก็หมักสวยหมักงามหมักต้นหมักต้นไม้ทั่วสุดดัดจริตไฮโซไฮโซจังสั้นจังซี่โอ้ยลืมแม่สอนเราว่าให้เว้าให้เว้าให้ฟังพี่น้องก็บ่ได้ให้เพิ่นดอกเพิ่นมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์แต่ว่าข่อยกับบ่มีผู้เบิ่งแล้วข่อยก็บ่อยู่ของข่อยจังซี่ข่อยก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาขายนั่นนี่ของข่อยนี่แหละปลูกผักเดี๋ยวต่อไปต้นไม้ใหญ่มันก็อาจจะได้พึ่งพาเนาะ ตามกัดข่อยสั่นแหละว่าข่อยดัดจริตไฮโซไฮโซ แค่กินข้าวใส่ซ้อนสีงามๆนี่ก็ว่าดัดจริตเป็นสาวไฮโซ คนมักแนวงามๆเนาะ ขนาดเครื่องเฮือนทุกอย่างยังให้มีครบทุกอย่างเลยแต่ คนมักแบบนี้ คนเฮามันมักบ่คือกันบ่เบิดบ่กี่บาทดอกจ้า ถ้วยกระเบื้องบ่กี่บาทดอกจ้า ถ่ายคลิปเฮ็ดสวนซุมื้อไฮโซว่าซั่นโอ้ยก็เลยเงิดความคิดจะ เงิดหลาย เฮ้ยเมื่อยความคิดคน คนเอาเสร็จเนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เอาบ่ใส่กาวก็ได้ดอกเนาะมันสิจังสิบ่ได้ไอ้นี่ มันหัวพี่น้องมันสิใครเบิ่งข้างในแล้วเรียบร้อย